สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทั้งท่านที่อยู่ในห้องประชุมแล้วก็ท่านที่อยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ ที่กำลังรอฟังรอชม วันนี้ขออนุญาตเอาหลายท่านมาเป็นพระเอกนางเอกบนจอนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีเกษตรกร ไม่มีเครือข่ายแล้วงานทุกอย่างจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องของกระบวนการสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรนะครับ ที่ไปทำงานร่วมกับเกษตรกรเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะก็พาน้องๆนะครับ ไปขับเคลื่อนไปทำเรื่องระบบดิจิตอลในการผลิตผักปลอดสารพิษจะทำเมลอนรสหวานกรอบเค็มนะครับ จนเดี๋ยวนี้ออเดอร์มาเยอะเหมือนกันท่านที่ที่ในจอที่เห็นนี่นะครับ แล้วก็ เวลาต่อไปเราจะได้คุยกันว่าที่ประสบการณ์ตัวเองจริงเนี่ยทำเรื่องสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรมีอะไรบ้างนะครับ เราขับเคลื่อนยังไง แล้วก็สุดท้ายจะเห็นโมเดลที่ทางตัวผมเองเนี่ยได้ไปขับเคลื่อนกับเกษตรกรกับกลุ่มเกษตรกรกับวิสาหกิจชุมชนนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่หลายจังหวัดนะครับของทางภาคอีสานรวมทั้งมีเครือข่ายแถวภาคอื่นด้วยนะครับ อย่างที่พวกเราทราบว่าถ้าจะผลิตพืชให้ดีมีคุณภาพเนี่ยต้องมีหลายดีนะไม่ว่าดินดีน้ำดี พันธุ์ดีนะครับทำงานตลาดต้องดีด้วยนะครับตลาดต้องกำหนดเวลาราคาต้องมีปริมาณส่งเขาให้ตรงเวลาหลายเกษตรกรหลายกลุ่มทำกันอยู่นะครับที่สำคัญคือ ต้องเป็นคนดีเป็นคนเก่งนะครับ อันนี้เราเราจะคุยกันตรงนี้ว่าคนดีคนเก่งเราจะพัฒนาให้เกษตรกร เหล่านี้ได้มีความเข้มแข็งยังไงนะครับรวมทั้งเรื่องของการมีสิ่งแวดล้อมที่ดี ไม่ว่าเรื่องของพวกสภาพต่างๆที่เหมาะสมกับพืชแต่ละอย่าง หรือเราจะสร้างยังไงให้เป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีจะปลูกผักนอกฤดูยังไงที่มีราคาดีนะครับ จะได้ขับเคลื่อนกันยังไงนะครับนี่ก็ส่วนหนึ่งนะครับ อันแรกเนี่ย ที่ตัวผมเองไปทำเนี่ยจะสร้างความศรัทธาให้เกิดขึ้นยังไง ระหว่างเกษตรกร กับอาจารย์นักส่งเสริมการเกษตรนักวิชาการนะครับ ส่วนใหญ่ เราจะมีเวลาน้อยให้เรื่องตรงนี้นะครับ แต่ประเด็นสำคัญคือจะต้องสร้างความศรัทธาให้เกิด ศรัทธาคืออะไรนะครับหลายท่านคงรู้นะครับประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือถ้าเราสร้างความศรัทธาให้เกิดแล้วเนี่ยง่ายในการที่จะทำอะไร ไม่ว่า พระวิรัตมันสวัสดีเดชในภาพขวามือนี่นะครับทำเรื่องข้าวหางเรื่องกลุ่มมาคุยกันสร้างศรัทธาให้เกิดแล้วกัน กลุ่มนี้อาจารย์แทบไม่มีงบประมาณลงไปเลย มีแต่เรื่องความคิด มีแต่เรื่องประสบการณ์ มีแต่เรื่องการเชื่อมโยงการประสานงานให้นะครับที่กลุ่มศูนย์ข้าวนนรัง ไม่ว่ากลุ่มทำขาเหลืองนะครับอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยทำขาเหลือง ขับเคลื่อนให้ได้นะครับ พอมีผลผลิตขึ้นมานะครับถ้าชาวบ้านเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นคนศรัทธาก็เกิดขึ้นเองนะครับ หรือแม้แต่เรื่องข้าวโพดหลังนา อันนี้เกิดจากการได้น้ำมันน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้ท่านไหนที่ต้องการที่จะอยากรู้ว่าเอ๊ะบาดาลโซลาร์เซลล์อาจารย์ขอยังไงได้เยอะแยะเลยในขอนแก่นมีแต่เครือข่ายอาจารย์ก็เลยต้องเลยที่ขอได้คนอื่นขอได้นะครับเดี๋ยววันนี้มาดูมาฟังกันนะครับ น้องหง ที่ตะกัวป่าตัวทีที่ป่าไว้นั่งอำเภอบ้านฝางอยู่อบตด้วยมาเลี้ยงไก่ไข่ด้วยเลี้ยงไก่ไก่ฟังเพลงด้วยนะครับเปิดเพลงให้ไก่ฟังมีบรรยากาศทำให้กินใบเตยด้วยเป็นไข่ไก่เป็นเชิงคุณภาพ ทำงานทั้งสองด้านทั้งไก่ไข่และทำตรงตรงเรื่องตรงตรง อบตด้วยแล้วก็พากระทรวงดิจิตอลลงไปดูนะครับดำเดป้าลงไปดูว่าจะช่วยน้องเขาหาเทคโนโลยีระบาย ระบายยูเรียออกยังไงระบายกลิ่นเหม็นออกยังไงให้ไก่เติบโตขึ้นนะครับอย่างนี้ก็เป็นต้นนะครับหรือกลุ่มขวามือเป็นกลุ่มพิการนะครับ เราก็ทำเกษตรคนพิการ กลุ่มนี้มาตามอาจารย์ไปดูงานที่โคราชพาไปดูด้วยกันจะทำขาเหลืองก็ของงบประมาณจากกรมแรงงานกระทรวงแรงงานนะครับจากหลากหลายอันที่เกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาคนพิการนะครับก็ แนะนำสร้างสตาร์เริ่มเกิดละหรือแม้แต่ทุ่งนาทองคำภาคข้างล่างเนี่ยนะครับที่บ้านป่าไว้นั่งอำเภอพระยืนนะครับทำสิบสองไร่ปลูกข้าวส่งเมล็ดขายได้ปีละหกแสนยังไม่รวมถึงมะละกอมะพร้าวอีกนะครับเป็นทุ่งนาทองคำแล้วก็ไปแนะนำไปเสนอไอเดียนะครับมาปรับเปลี่ยนบางจุดบางแห่งนะครับก็จะจะได้เกิดเครือข่ายนี้ขึ้นล่างสุดเนี่ย น้องแหววมาจาก โรงงานนะครับอาจารย์ก็แนะนำกงสุลจีนแนะนำแหล่งทุนให้กระทรวงเดป้าให้ถ้าทุนเยอะทำเรื่องดิจิตอลนะครับน้องแหววปลูกผักรดน้ำด้วยมือถือนะครับปลูกผักยกโต๊ะขึ้นรดน้ำด้วยดิจิตอลด้วยมือถือคุ้มด้วยมือถือนะครับก็เลยปรับเปลี่ยน Young Smart Farmer ให้เป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งดูงานหนึ่งที่เริ่มละเริ่มมีเชื่อมั่นเชื่อต่อกันว่าเอ๊ะถ้าเราทำงานด้วยกันกับเพื่อนด้วยกันจะมีสิ่งดีๆลงมาสู่ชุมชนนะเขาพูดเองอย่างนั้นนะครับอันนี้ต่อไปคือตัวอาจารย์เองตัวพวกเราเองจะแสวงหาเทคโนโลยีอย่างไงโดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลด้านการเกษตรมันไปไกลแล้วนะครับไม่น่าเชื่อนะภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดในชุมชนนะครับเกิดในศูนย์พัฒนานะครับไม่ว่าเรื่องของการใช้โซลาร์เซลล์ควบคุมการให้น้ำนะครับไม่ว่าเรื่องของการปลูกผักเป็นชั้นขึ้นมาสำหรับผู้สูงอายุจะมีโมเดลปลูกผักสำหรับผู้สูงอายุมีโมเดลปลูกผักสำหรับผู้พิการแล้วก็ทำทดลองขับเคลื่อนในในชุมชนในหมู่บ้านนี้นะครับ เกษตรสูงวัยอย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างเครือข่ายที่จักราชนะครับที่ไปทำงานด้วยกันนะครับภาพพลังซ้ายเนี่ยย้ายปลูกสามแปลงอยู่ในโรงเรือนหน้าบ้านด้วยนะครับ แปลงหนึ่งกว้างเมตรยี่สิบยาวประมาณสิบห้าเมตรยายบอกว่าได้เดือนละสามพัน ยายบอกทำงานอาจารย์ คนแก่มีอายุ คนแก่มีเงินมีคุณค่ากับสังคมของตัวเองนะลูกหลานก็จะมาหุ้มล้อมยายบอกว่ายายเอาเงินไปทำอะไรยายยายก็เอาเงินไปสองอย่างหนึ่งให้หลานทำซื้อขนมสองแทงหวยความสุขของยายนะครับนี่คือระบบดิจิตอลที่เราทำนะครับที่พาเรา เกษตรกรไปขับเคลื่อนนะครับการให้น้ำหรือตั้งเวลาการให้น้ำด้วย timer นะครับการวัดค่าความชื้นค่าเป็นกรดเป็นด่างด้วยระบบของง่ายๆนะครับและระบบเซ็นเซอร์อันนี้ก็คือตัวหนึ่งความรู้มีไหมเอาหาที่อื่นครับนี่ก็แสวงหาความรู้จาก ทางมหาวิทยาลัยจากหน่วยงานอื่นนะครับร่วมวิเคราะห์วางแผนเลือกกิจกรรมที่เหมาะสมนะครับ ภาพบนซ้ายมือเนี่ยพี่น้องหนองหญ้าขนกปั่นจักรยานไปหาอาจารย์ห้ากิโลเมตรมาขอโซลาร์เซลล์ สูบน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ มาดูแหล่งน้ำเขา ได้ดีทีเดียวนะครับก็เลยขอคุยกับหน่วยงานข้างนอกนะครับได้มูลนิธิโคคาโคล่าศูนย์ไม่ใช่บ้านไผ่มารวมกันนะครับที่จะสร้างพื้นที่สี่สิบไร่ให้ปลูกผักปลอดสารพิษโดยใช้โซลาร์เซลล์สูบน้ำขึ้นถังแดงสูงหกเมตรหกสิบเซนก็เลยเกิดเป็นวิสาหกิจชุมชนเมื่อคือมาที่หน่วยการผลิตผักนะครับ ภาพ ถัดมาขวามือก็คือสวนน้ำบาดาลที่บ้านดอนยานางอีกภาพหนึ่งนะครับชุมชนข้างล่างเนี่ยวิเคราะห์ชุมชนต้องการ สูบน้ำ ต้องการโซลาร์เซลล์เพื่อลดต้นทุนเพราะว่าไฟฟ้าไปไม่ถึงแน่ที่จะปลูกผักห่างจากหมู่บ้านสองกิโลไฟฟ้าไปไม่ถึงอยากได้โซลาร์เซลล์เขาวิเคราะห์ขึ้นมาเอาผลวิเคราะห์ตรงนี้โดยใช้เทคนิค เอ ไอ ซี เนี่ยครับไปแสวงหาเงินทุนด้วยกันพาชาวบ้านไปคุยด้วยกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างมานั่งดูใช้แผนที่จากอิสดาเนี่ย นะครับไปดูว่ามีแหล่งน้ำมีพื้นที่ทำอะไรยังไงพาชุมชนคุยกันวิเคราะห์ร่วมกันว่าเราจะเกิดขึ้นยังไงนะครับมาตั้งวงวิเคราะห์ชุมชนโดยใช้เทคนิค เอ ไอ ซี เนี่ยครับว่าอนาคตเขาจะทำยังไงเขาต้องการเป็นยังไงปลูกพืชเป็นยังไงปลูกผักเป็นยังไงนะครับและสุดท้ายเนี่ยเขาต้องการเสนอโครงการอะไรแล้วก็ใช้เป็นการมีส่วนร่วมชุมชนเนี่ยไปแสวงหาทุนด้วยกับผู้นำชุมชนนะครับอันนี้ก็วาดภาพด้วยกันฝันด้วยกันว่าจะเกิดขึ้นก็ได้รับความเห็นชอบจากผู้บริหารสมัยนั้นนะครับว่าหมู่บ้านนี้ขอตั้งเป็น social lab คือส่งเสริมการเกษตรจะไม่มีแลบเหมือนเหมือนโรคพืชกีตาสัตวศาสตร์ไม่มีนะครับเรามี social lab คือแลบในชุมชนเป็นแลบใหญ่มากเลยทั้งหมู่บ้านเป็นแลบของเรานะครับก็ขับเคลื่อนกันไปเรียกว่า social laboratory นะครับสั้นๆว่า social lab นะครับอันที่สามเนี่ย สร้างเกษตรกรที่มีความเก่งของไก่ของมันนะครับเด่นอะไรบ้างนะครับอย่างภาพที่เห็นเนี่ย เราทำผลิตผักปลอดสารพิษ ให้ชาวบ้านบ้านหนองหญ้าขนกรู้ว่าหนองหญ้าขนกปลูกผักปลอดสารพิษนะครับพื้นที่สี่สิบไร่มีพื้นที่ข้างเคียงกันอีกหลายไร่นะครับที่กระทำตลาดทีนี้ พี่น้องก็ส่งผักที่ตามห้างนะครับไม่ว่าห้างใหญ่ๆขอนแก่นนะครับตลาดชุมชนนะครับแล้วก็ส่งเครือข่ายไปทำแบรนด์ของของคนอื่นเอง นี่ก็เลยคุยกันว่าเราจะทำยี่ห้อ ทำแบรนด์ คุณภาพของตัวเองได้อย่างไรอันนี้คือสิ่งที่ชุมชนจะต้องคุยจะต้องทำเพราะเอิญกลุ่มนี้เพิ่งจดแปลงใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เลยช้าหน่อยของงบยังไม่ทันนะครับ ขวามือเนี่ยเป็นภาพที่ปลูก ข้าวโพดหวานนะครับอยู่ในชุมชนต้มขายนะครับถ้าขายสดได้ไร่ละ เจ็ดพัน ถ้าต้มขายได้ไร่ละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท มีสูตรขายเขามีสูตรต้มเขาเองนะครับต้มด้วยฟืนต้องใส่เกลือเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่อันนี้เป็นองค์ความรู้ของชุมชนเองปลูกข้าวโพดหน้าแล้ง หน้านาก็ทำนาหน้าแล้งน้ำจากไหนน้ำจากบาดาลโซลาร์เซลล์ อันนี้แหละถึงเป็นขึ้นมาว่าบ้านนี้ได้บาดาลโซลาร์เซลล์สิบห้าบ่อบ่อละเจ็ดแสนสิบกว่าล้านขอได้ไงเดี๋ยวฟังต่อครับว่าแกนนำผู้นำเขาเด่นยังไงที่จะไปขอนะครับข้างล่าง ได้ถั่วฝักยาวปลอดสารพิษ แต่ว่าอินทรีย์ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่คนนี้จะพาลูกหลานไปเก็บ เด็กๆเนี่ยครับไปเก็บถั่วเกือบทุกวัน ถ้าไม่ปลอดสารแกไม่กล้าพาลูกหลานไปแน่นอนนี่คือตัวชี้วัดอย่างนี้ที่ไม่มีในระบบวิชาการนะครับอันนี้คือตัวชี้วัดทางด้านสังคมที่พาเด็กคนนี้ไปนะครับ คนนี้ก็สุดยอดเรื่อง ได้ผลผลิต ขายออนไลน์เลขเจ็ดหลัก ปีที่แล้วได้เลขเจ็ดหลักนะครับ ตัวไหนไม่บอก อยู่ที่หมู่บ้านหนองหญ้าข้านกอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นชื่อเล็กสามีก็เล็กผู้หญิงก็ชื่อเล็กเหมือนกันนะครับขับเคลื่อนไม่มีไฟฟ้าใช้ก็เลยหาโซลาร์เซลล์หาน้ำบาดาลด้วยกันให้เขาเก่งในด้านนี้เขาผลิตผักเขาผลิตข้าวผลิตผัก เป็นอินทรีย์นะครับใช้น้ำบาดาลอันนี้แหละตัวอย่างโคกหนองนาโมเดลชัดเยี่ยมเลยนะครับและที่สุดเขาเจอตัวเองว่าเขาเก่งทางด้าน ทำทำเรื่องราวสร้าง story ก็เลยทำขายอินทรีย์นะครับ บางวันขายได้ สามพัน กล่องกล่องละร้อยเป็นเงินเท่าไหร่ครับ ตัวซ่อนกลิ่นเนี่ยนะครับจนผู้ช่วย รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลขอไปดูงานนั่งอีแตนไปดูงานเกือบกิโลเมตรหนึ่งนะครับว่าเขาได้ยังไงพอดีดึงแคทเทเลคอมลงไปช่วยวางระบบ อินเทอร์เน็ตวางระบบดิจิตอลวางระบบการให้น้ำท่านก็เลยเป็นงานของแคทเทเลคอมไปด้วยกันร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนี่แหละครับอันนี้เป็นจุดจุดนี้คือเป็นจุดอบรมเรื่องของเกษตรปลอดสารพิษเรื่องของเกษตรอินทรีย์และออนไลน์ครับ คนนี้ไปบรรยายให้กับอาจารย์อาจารย์สร้างคนนี้เสร็จคนนี้แหละจะไปบรรยายต่อละเอียดลึกเขาเป็นคนทำ คลิปเขาเป็นคนทำ ทำระบบออนไลน์เขาเป็นคนขายด้วย ไม่ใช่ทำเฉยๆคนนี้ขายได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างที่เห็นชัดเจนเราสร้างคนมาแล้วนี่เหมือนกันใครๆก็อยากเห็นโอ้อาจารย์ได้มายังไง อาจารย์ผมไม่ได้หรอกให้ผู้ใหญ่บ้านขอขอยังไงเราก็ คุยกับผู้ใหญ่บ้านสร้างขึ้นมารู้จักเขียนโครงการรู้จักเขียนขอให้เป็นนะครับชุดนี้มีน้ำบาดาลแปดนิ้วลึกร้อยเมตร มีถังแปดถังท่อสี่ร้อยเมตรโซลาร์เซลล์สิบแผง มูลค่าเจ็ดแสนบาท ก็ขอกันไป ตอนแรกขอไปเขาหัวเราะว่าใครจะให้นะครับผู้ใหญ่บ้านก็ไม่เป็นไรอาจารย์ที่อาจารย์พูดให้เห็นด้วยใครไม่เอาก็ตามจะเอาเองสุดท้ายได้มาสิบห้าบ่อบ้านเดียวนะครับวันปีนั้นเครือข่ายได้มาร้อยบ่อเจ็ดสิบล้านเขาลงไปทำเองปีที่สองมาไม่ต้องบอกยากเลยวิ่งมาขอพันห้าร้อยกว่ารายนะครับอันนี้คือ อาจารย์เลยบอกว่าไปขอผู้นำเองเดี๋ยวนี้ ผู้นำหลายคนรู้จักแหล่งขอครับรวบรวมรวบรวมรายชื่อไปส่งให้แหล่งขออาจารย์ก็ไปตามดูแหล่งที่ให้เงินทุนว่าเป็นยังไงบ้างปีหน้าจะได้กี่บอก็ขับเคลื่อนช่วยกันอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ นี่บ้านปะบ้านหินฮาวตำบลนนค้องอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น ได้บาดาลโซลาร์เซลล์รอบหมู่บ้านอีกสิบห้าบ่อนะครับผู้นำเก่งเป็นคน เดินเรื่องไปขอจนเขาบอกว่าปีแรกๆเนี่ยเขาก็ว่าผู้ใหญ่บ้านผีบ้าไปหาขออะไรที่ยากสุดท้ายได้มาแล้ววิ่งขอกันเองนะครับ ผู้ใหญ่บ้านไปของบจากมูลนิธิโคกทำเรื่องถัง เรื่องระบบน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ทำน้ำประปาปลูกผักประมาณสามสิบไร่นะเป็นแปลงรวมที่ทำกันก็ได้ผลผลิตทั้งปีเพราะมีน้ำทั้งปีนี่หน้าฝนทำนาหน้าแล้งปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แต่ใช้ฝักนะครับเอาข้าวโพดมาสับแล้วก็ส่งให้สหกรณ์โคนมขอนแก่นเขาก็ผูกพันกันอยู่นะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นผู้นำนี่เป็นแบบอย่างหนึ่งของระบบโซลาร์เซลล์ที่ทำในหมู่บ้านนะครับที่ขอมาได้ก็ขับเคลื่อนมาได้ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านด้านเนี่ยก่อนกวนยาเนี่ยคือจะต้องเร่งแต่ของงบประมาณให้ชาวบ้านเรื่องสูบบ่อน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับที่ทำกันนะครับ กลุ่มผักอันเนี้ยนะสังเกตโลโก้ข้างบนนะครับ เยอะหลายหน่วยงาน ไม่ว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นไม่ว่ากรมส่งเสริมการเกษตรศูนย์มีชัยมูลนิธิโคกกงศูนย์จีนอบตใครสนับสนุนให้บอกติดโลโก้ให้ท่านเถอะให้เครดิตท่านให้เกียรติท่านนะครับแล้วปลูกผักนี้มีอยู่สี่สิบไร่มีพื้นที่ น้ำอยู่ห้าร้อยไร่ลึกสามเมตรแต่พยากรณ์น้ำจะตื้นเขินจะต้องหางบประมาณก็ไปเขียนของงบกันนะครับคุยกับอบตให้ผู้ใหญ่บ้านเป็นตัวนำให้ประธานกลุ่มเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับไปของงบประมาณจากชลประทานปีนี้จะขุดลอกอีกประมาณร้อยไร่เพราะว่าตื้นเกินละ เขาเห็นทำจริงเขาเห็นชาวบ้านได้ประโยชน์จริงได้ผักส่งห้างนะครับสองห้างใหญ่ของขอนแก่นได้ผัก support ส่งให้ตลาดชุมชนเขาก็มาช่วยนะครับแล้วก็มีตัวหนึ่งก็คือ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตลงมาละอยากจะช่วยกลุ่มนี้เอาโซลาร์เซลล์ไปให้เอาระบบ ถังเก็บกักน้ำเพิ่มเติมแล้วก็เรื่องของโรงเพาะชำอีกหลายแสนบาทนะครับอันนี้เขาใช้งบ ซี เอส อาร์ พอเห็นตัวนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นเครดิตของกลุ่มเองที่ได้กิจกรรมหลากหลายนะครับซึ่งผู้นำต้องแข่งต้องต้องขับเคลื่อนช่วยกันนะครับพอดีกลุ่มนี้ได้ผู้นำเป็นเขย ได้ออกมาจากโรงงานมาอยู่บ้านนี้แต่เก่งนะครับ คนนี้ก็มีร้านอยู่ที่ตลาดจริงใจที่เซ็นที่ที่เซ็นท่านเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับว่าน้องเขาขับเคลื่อนยังไงทำเองไม่ใช่อบรมเสร็จบอกต่อแต่อบรมเสร็จมาทำเองแล้วขับเคลื่อนคนจะเชื่อถือนะครับ นี่เป็น Social Lab ที่เล่าให้ฟัง Social Lab ก็มีนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นคณะเกษตรนั่นแหละไปเรียนรู้ไปทำสัมมนาไปทำวิทยานิพนธ์นะครับน้องกำลังไปวัดว่าที่ใช้ระบบดิจิตอลรดผักเนี่ย มีปริมาณผักได้ดีหรือไม่ดีกับรถธรรมดาประหยัดน้ำเท่าไหร่ประหยัดเงินเท่าไหร่นะครับน้องก็ไปเรียนรู้อันนี้เราเป็น Social Lab ของพวกเรานะครับ ผักกระหล่ำเหมือนกันใครจะรู้ว่ากระหล่ำกระหล่ำสี่หัวหนักตั้งเกือบเจ็ดแปดกิโลนะครับจากบ้านนี้หน้าหนาวนะครับแม่ก็ไปวัดปักเสาละวัดนักศึกษาก็ไปช่วยกันได้เรียนรู้ด้วยกันนะครับเนาะพี่แม่เขาก็เก่งอันนี้อันนี้เป็นแม่แม่ถนอมบ้านหนองยาขนกเก่งปลูกผักปลูกกระหล่ำเยอะนะครับ เราไม่ได้ผักอินทรีย์แต่เพราะว่าใช้น้ำหนองแต่ จี พี ไปสำรวจมาแล้วนะครับเดี๋ยวนี้สวพกำลังอบรมให้แล้วก็จะออกไปสู่ชุมชนตรงนี้นะครับ อันนี้กระหล่ำ บ้านนี้เด่นผักกาดแก้วนะครับใครก็ไปผักกาดแก้วไม่เคยกินก็กินแล้วอร่อยสั่งซื้อผักกาดแก้วเยอะปีหน้าหน้าฤดูฝนน่าจะเป็นแหล่งผลิตผักกาดแก้วที่ใหญ่ที่สุดในขอนแก่นนะครับจุดตรงนี้ขายดีนะครับ เนี่ยผักกาดแก้วตัวนี้นะครับทานอร่อยรสชาติดีกว่าผักกาดทั่วไปไม่ขมนะครับหัวหนึ่งก็หนักกิโลสองกิโลขายได้ราคาดีนะครับเป็นแหล่งผลิตแล้วก็ใช้ปุ๋ย อินทรีย์ใช้ปุ๋ยคอกใช้ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพใช้สารสกัดไล่แมลงพวกนี้ไปอบรมมาให้นะครับ ใครจะรู้ว่าชาวบ้านสามารถผลิตได้หัวเริ่มเทิม กว้างเกือบสิบนิ้วอะครับอันนี้ของเป็นเป็นกระหล่ำ ดอกอันหนึ่งนะครับ ด้วยความมีโครงการวิจัยก็ไปกระตุ้นให้เกิดขึ้นนะครับ มีคนไปดูงานเยอะ เราเรียกว่าท่องเที่ยวเชิงปัญญาเราไม่ได้บอกท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับบ้านนี้เป็นชุมชนนวัตกรรม ท่องเที่ยวเชิงปัญญานะครับใครมาเรียนรู้ได้แนวคิดได้ความรู้นะครับก็จะมีแม่ๆนะครับมีประธานกลุ่มอันนี้จดเป็นวิสาหกิจแล้วก็จะเล่าสู่ฟังด้วยความเป็นมายังไงนะครับเราขับเคลื่อนยังไงแต่ก่อนพื้นที่เนี่ยแม้แต่หญ้ายังไม่เกิดสี่สิบไร่เดี๋ยวนี้หญ้าก็เกิดดีผักก็งามนะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ ที่ทำเป็นชุมชนนวัตกรรมนะครับได้เงินวิจัยเพิ่มเติมจากบพทนะครับแล้วก็ของ ดึงมหาวิทยาลัยขอนแก่นเข้าไปร่วมด้วยทางอบตก็ไปร่วมตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กรมส่งเสริมก็หางบมาสร้างโรงเรือนให้นี่เจอลมใหม่ๆพังเลยนะครับแต่งบเป็นล้านก็ไปสร้างโรงเรือนให้ แคทเทเลคอมก็ไปทำระบบดิจิตอลให้นะครับเชื่อมตลาดผู้นำต้องเชื่อมตลาดได้เป็นนะครับ สร้างผู้นำทุกเครือข่ายทุกกลุ่มเนี่ยสร้างตลาดได้เป็นตะกี้คุยกับเจ้าหน้าที่ที่นี่ว่าไล่ปียาน้องยาเนี่ยน้องยาเชื่อมน้องยามีร้านอยู่บิ๊กซีมีร้านตลาดอยู่ห้องอยู่อูฟู่และน้องยาส่งออกผลไม้เข้าเขมร เอา แก้วมังกร เอาพุทราสารรสหนองเรือนะครับอาจารย์ก็ให้ไปเอามะม่วงเอามะไฟหวานไปขายที่เขมรแล้วรับอะโวคาโดจากเขมรซึ่งเวียดนามส่งมาขายที่ขอนแก่น เชื่อมตลาดไปให้กันนะนี่กำลังเรียนรู้เรื่องตลาดข่าเหลืองอาจารย์พาทำข่าเหลืองตั้งปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดยอดขายข่าเหลืองสมัยนั้นเนี่ยห้าสิบสี่ล้านในขอนแก่นนะครับ ปีที่แล้วยอดขายข่าเหลืองสามร้อยล้านนะครับ พืชเล็กๆแต่ปริมาณ เยอะคนกินเยอะเครือข่ายอาจารย์รับวันละสองตันตันแล้วเดี๋ยวนี้ก็สามหมื่นแล้วไร่หนึ่งทำได้แปดตัน ตอนนี้ข่าเหลืองอีสานเกือบหมดแล้วครับไปเอาข่าเหลืองใต้มาข่าเหลืองเหนือมาขายนะครับนอกจากข่าเหลืองแล้วก็จะมีอะไรบ้างผักมะกรูดใครจะรู้ว่ามะกรูดยอดขายเยอะ นะครับเป็นผ้าผักบ้านหนองหญ้าขนกทำส่งบ้านนนเฝาส่งโลตัสนะครับ ส่งตลอดปีทำมาได้สองปีแล้วนะครับก็มาขับเคลื่อนมาต่อสู้เรื่องคุณภาพนะครับเรื่องทาง เคมีเนี่ยเราผ่านฉลุยแล้วไม่มีเคมีแน่นอนแต่เรื่องกายภาพเรื่องพวกหนอนแมลงพวก รากเน่าพวกต้นเน่าบางแห่งยังเจอปัญหาก็เป็นช่วงๆแล้วก็ผลิตกันที่ ส่งให้ทางโลตัสนะครับแม่แม่ดีใจมีคนสัมภาษณ์บอกว่าดีไหมแม่แต่ก่อนไม่ได้เงินสักบาทเพราะไม่ได้ทำผักเดี๋ยวนี้ได้เดือนละ สามพันห้าร้อย เดือนละ สี่พัน ยังดีมันเป็นรายได้เขาปีหนึ่งก็ตกประมาณ สามสี่ หมื่นก็ยังช่วยกระตุ้นเรื่องรายได้เกษตรกรขึ้นมานะครับ ของประธานประสิทธิ์ประธานวิสาหกิจชุมชนผักปลอดสารพิษบ้านหนองยาขนกไปเปิดที่ ตลาดจริงใจน้องยาก็เปิดที่ตลาดจริงใจมีเปิดที่บิ๊กซีด้วยนะครับก็ขายย่อยที่หน้าหน้าท็อปนะครับก็ขายที่นั่นนะครับเป็นบรรจุภัณฑ์ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ เนี่ย ข่าเหลืองดูเถอะครับ <coughs> ปริมาณสองตันต่อวันเนี่ย นะครับไร่หนึ่งมีได้แปดตัน ไร่หนึ่งแปดตันขายอยู่อาทิตย์หนึ่งตันละเดี๋ยวนี้มันสามหมื่นห้าเลยนะครับ ต่อตันนะ ปลูกแปดเดือน เนี่ยอาจารย์ได้เปรียบเพราะไปขอน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์มาไว้ทำเรื่องระบบโซลาร์เซลล์ไว้นะครับ มะกรูดอยู่ขวามือที่เห็นนะครับรับวันละแปดร้อยถึงวันละตัน ใบมะกรูดนะครับ บอกว่ามะกรูดปลูกทีเดียวกินยาวนะ ปีที่แล้วได้ผลมะกรูดก็ตันละหกหมื่น ใบก็ตันละสองหมื่นตลาดอยู่ที่ขอนแก่นก็กระจายลงไปนะครับนี่ร้านนี้เครือข่ายเนี่ยที่ขับเคลื่อนเข้ามาแล้วว่าขายเหลือเงินล้านเนี่ยนะครับ ไม่เล่นผักใบผักใบมันขึ้นมันลงนะมันเร็ว แต่ผักหัวเนี่ยจะยืนราคาเยอะทีเดียวนะครับใครสนใจก็ติดต่อปีนี้ขาเหลืองมาแรงมาคนถามอาจารย์เยอะนะครับด้วยหนึ่งมันขาดตลาดกระชายขาวก็มาแรงวันละสองตันที่เครือข่ายอาจารย์รับแล้วขายได้เพราะว่ายิ่งโควิดมากระชายขาวตอนนั้นเห่อตอนนั้นนะครับอาจารย์ก็ซื้อมาทดลองเพาะเพาะวิธีได้ก็บอกชาวบ้านเพาะยังไงจะให้มันงอกเร็วนะครับปรากฏว่าเพาะไม่งอกแล้วกำลังให้อีกหน่วยงานหนึ่งทำเนื้อเยื่อให้นะครับเพราะว่าคนต้องการปลูกเยอะนะครับ ปลูกและแซมพืชอย่างอื่นก็ได้ ขับเคลื่อนทำกิจกรรมให้เด่น ให้ดี ให้ประสานงานเก่งรู้แหล่งงบประมาณต้องพาชาวบ้านพาแกนนำนะครับบอกว่า จะขอน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์หน่วยงานไหนพาไปพบนะครับอย่างแม่กำนันพ่อกำนันบ้านป่าปออำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ป่าปอเป็นดินแดนปลูกมะม่วงดินเอียด สามพันห้าร้อย ไร่ บริวารอีก สองพันห้าร้อย ไร่รวม หกเจ็ดพัน ไร่นะครับส่งออกเวียดนามปีละหนึ่งร้อยยี่สิบล้านส่งออกมาเลเซียพันทองดำเวียดนามส่งพันเขียวเสวย ขอบาดาล น้ำบาดาลนะครับทั้งโซลาร์เซลล์ทั้งเป็นเป็นเครื่องปั๊มเนี่ยได้ประมาณร้อยกว่าบ่อแล้วแต่ไม่พอ เพราะ แปลงมะม่วงเป็นร้อยนะครับเมื่อเดือนที่แล้วเพิ่งไปเพิ่งรับมอบใบ จี เอ พี ให้ สมาชิกปลูกมะม่วงวันเดียวหนึ่งร้อยห้าสิบรายนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบรายปริมาณมากที่สุดในประเทศไทยนะที่ทำเนี่ยที่ที่มีข้อมูลนะอาจจะที่อื่นอาจจะมีก็ได้วันเดียวที่มอบให้นะครับกับสวพสามเนี่ยนะครับไปตรวจแล้วไปช่วยกัน พอช่วยปุ๊บราคาดีดขึ้นเลยครับเห็นไหม ผู้นำก็เก่งแม่กำนันพ่อกำนันรู้จักว่าจะไปขายที่ไหนจะขอน้ำดานที่ไหนวันไหนมะม่วงก็ไปฝากหน่วยงานต่างๆที่ช่วยเหลือตัวเองนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นที่สบกด้วยของบสบก ลงเนื้อน้ำบาดาลอีกนะครับนี่คือความเก่งของผู้นำนะครับรู้แหล่งงบประมาณถ้าเห็นตรงนี้คือระบบบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับอันนี้ใช้น้ำหนองนะครับสูบด้วยโซลาร์เซลล์ขึ้นถังสูง นี่ปีนขึ้นไปได้บนถังไม่ไม่ใช่ผมปีนนะครับประธานประสิทธิ์ปีนเองถ่ายไม่เห็นแต่ตรงนี้ภาพข้างล่างใช้โดรนบินนะครับแล้วส่งรายงานให้กับคนให้ทุน นี่คุยกับศูนย์มีชัยเราได้มาปีละสองระบบถ้าบ้านไหนสนใจรีบขอนะจะไปดูนะครับได้อีกประมาณสามปีข้างหน้าทำถังขึ้นมาสูงหกหกเมตรหกสิบสูบน้ำบาดาลสูบน้ำบาดาลหรือน้ำ ผิวดินขึ้นยิงไปตามแปลงชาวบ้านสี่สิบไร่นะครับปลูกผักนะครับแล้วเราก็มีตลาด ตลาดจะตามไปไม่น่าเชื่อนะครับตลาดก็รู้นะว่าของโครงการอาจารย์อยู่ที่ไหนก็ตามไปตอนนี้ได้ทั้งหมดขอนแก่นมีอยู่ยี่สิบแปดจุดนะครับเป็นลักษณะตรงนี้นะครับ ถ้าเจอแบบภาพขวามือเนาะเป็นที่ชื่นชมของพี่น้องอีสานเนาะ นะท่อสี่นิ้วน้ำออกเต็มสูบเป็นวันก็ไม่หมดใช้โซลาร์เซลล์ตอนนั้นนี่คือความฝันของคนที่ทำงานเหมือนที่ท่านวิทยากรพูดครั้งที่แล้วพูดว่า ในหลวงรเก้าทำไมท่านต้องหาน้ำให้ชาวบ้านก่อน หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องต้องดูตรงนี้ก่อนมีน้ำทำอะไรก็ได้มีน้ำขับเคลื่อนอะไรก็ได้นะครับอันนี้คือจุดหนึ่งนี่เป็นบาดาลโซลาร์เซลล์บ้านหินฮาวตำบลนนคองอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ไปเปิดร่วมกับทางท่านนายอำเภอไปเปิดร่วมกันนะครับกับทางเจ้าที่ส ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมจังหวัดนะครับ สุดท้ายเราจะว่าจะทำไงให้เขาเก่งกลุ่ม เก่งการจัดการและมีทีมเวิร์กที่ดีนะครับข้างบนเนี่ยพ่อโชติเป็นต้นตำรับหมู่บ้านละล้านนะครับ บ้านนี้พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองทำธนาคารหมู่บ้านนะครับ ดังนั้นถ้าใครไปดูระเบียบกองทุนหมู่บ้านล้านจะอ้างถึงบ้านเสียวอำเภอน้ำพองคนนี้แหละครับร่วมกับ พระมหาศรีเจ้าคณะท่านท่านมรณภาพไปแล้วคนนี้แหละเป็นคนที่เริ่มทำนะครับ ข้างล่าง ชาวบ้านอยู่ที่ท่าพระไม่มีที่ทำกิน แต่มีประสบการณ์เรื่องปลูกดอกไม้ก็เลยไปเช่าที่ทางรถไฟหาเงินมาเจาะน้ำบาดาลนะไม่มีเงินพาไปยืมธกส ไม่มีเทคโนโลยีไปคุยกับศูนย์มีชัยมาวางระบบน้ำยาวเช่าที่ทางรถไฟแห่งแรกของประเทศไทยนะครับเช่าแปดกิโลเมตรท่าพระเนี่ยนะครับ สองงานได้ปีละสี่แสนปลูกดอกไม้นะครับเดี๋ยวนี้ เลิกละเพราะเพราะรถไฟขอคืนเขาทำรางคู่ท่าพระนะครับ นี่ก็เป็นอันหนึ่งขวามือเนี่ยทำเรื่องสารสกัดและแมลงสูตรอันเดียวกับต้มเหล้าโทใช้สกัดจากสมุนไพรสิบห้าชนิดไปไล่แมลงนะนี่ก็เป็นจุดหนึ่ง เก่งนะครับผู้นำเก่งจัดการเป็นเชื่อมเป็นนะครับแล้วก็มีทีมที่ดีเนี่ยไปได้ไกลนะครับ เราอย่างเรามาขับเคลื่อนเรื่องของข่าเหลืองเป็นข่าเหลืองเงินล้านเอาตลาดลงมาคุยนะครับว่าต้องการแบบไหนต้องการคุยยังไงนะครับให้ผู้นำรู้จักให้ผู้นำออกไปดูงานแล้วไปขับเคลื่อนไปส่งเสริมเองไม่มีน้ำผู้นำไปขอด้วยไหม ต้องเอาผู้นำอ้างนะครับอาจารย์ไม่ใช่ละไม่ใช่ผู้นำชุมชนละต้องเอาผู้นำอ้างนะครับ ไปดูงาน เรารู้แล้วว่าปลูกอันนี้ก็ได้ขายปลูกใส่กระเป๋าก็ได้ขายไปเรียนรู้กันอันนี้บ้านหนองฮีตำบลบ้านฝางอำเภอบ้านฝางจังหวัด ขอนแก่นนะครับไปเรียนรู้ดูงานจากพี่น้อง นครพนมได้ของดีมาเอาชาวบ้านแลกกันเกษตรกรนครพนมเป็นเชื้อสายเวียดนามเขาบอกว่าที่นู่น ใช้ที่ฆ่าแมลงเนี่ยเขาใช้หัวกลอย ใช้หัวกลอยผสมนม ฉีดเข้าไปเรียบโดยเฉพาะเพี้ยอ่อนเพี้ยไฟนะครับ ก็เลยเอามาประยุกต์บ้านฝางเอามาประยุกต์ใช้ เพราะฤทธิ์ยาสมุนไพรเนี่ยจะต้องเติมเอทิลแอลกอฮอล์คือเหล้าขาว เติมเหล้าเข้าไป ไม่ใช่เมาเฉพาะคนนะแมงก็เมา อันนี้เป็นสูตรที่อาจารย์เขียนในหนังสือไว้เล่มหนึ่งหรือกระจายหมดแล้วนะครับว่า สูตรนี้ใช้ไล่แมลงได้แล้วเห็นผลจากที่พี่น้องชาวนครพนมเล่าให้กลุ่มนี้ฟังกลุ่มนี้ก็มาประยุกต์ใช้อีกหนึ่งนะครับนี่เราสร้างผู้นำไปดูระบบทำฟาร์มเล็กๆเป็นที่มาของคำว่ามินิฟาร์มนะครับ นี่ โมเดลนี้คือการที่จะขับเคลื่อนผู้นำไปสู่ให้เกษตรกรไปสู่เกษตรอัจฉริยะ มาดูนะครับ ถ้าใครสนใจแล้วค่อยตอนนี้คงจะจะเอาให้ทีหนึ่งนะครับ ประสบการณ์ก็คือว่าเอาผู้สนใจเข้ามานะครับมขมีหน้าที่อะไรเดป้าทำอะไรที่ปรึกษายังไงจะเอาเทคโนโลยีที่ไหนนะครับแล้วก็ไปของงบประมาณเข้ามาแล้วต้องมีตลาดมารองรับด้วยนะครับสุดท้ายโมเดลนี้นะครับ สามรูป สามเหลี่ยมนะครับ สามก้อนเส้าโมเดลเหมือนนึ่งข้าวเหนียวเนี่ยมันจะแข็งแรงนะครับขับเคลื่อนเกษตรกรให้เข้มแข็งมีอะไรบ้างล่ะเกษตรกรหรือทีมสตาร์ทอัพหรืออย่าง smart farmer นะครับแรกต้อง มีเทคโนโลยีมี มีเทคโนโลยีมีดิจิตอลมีวิชาการใครบ้างอะมหาวิทยาลัย เอ็น จี โอ สถาบันต่างๆบริษัทต่างๆนะครับมีตลาด ห้างต้องรู้จักห้างรู้จักชุมชนจะขายที่ไหนตลาดในชุมชนหรือขายออนไลน์ หาทุนจากเดป้าไหมธกสไหมกองทุนหมู่บ้านไหมหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับและต้องอาศัยคนที่ขับเคลื่อน ที่ต้องนี้ต้องใช้งานวิจัยก็เอาทีมโครงการวิจัยไปขับเคลื่อนนะครับหรือเอาตัวแทนขับเคลื่อนต่อไป สามรูป สามก้อนเส้าเนี่ยก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับคุณหมอประเวศวสีบอกว่าสามเหลี่ยมขยื่นภูเขาก็มาประยุกต์ใช้สามก้อนเส้าขยื่นเกษตรกรให้ดีเด่นครับนี่คือภาพหนึ่งที่ขับเคลื่อนมานะครับตั้งแต่ทำงาน ในชุมชนนะครับให้มันเกิดมรรคเกิดผลขึ้นมานะครับก็คงใช้เวลาตอนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรตินะครับ รับฟังถ้าสนใจก็ติดต่อคณะทำงานก็จะเกิดขึ้นเองนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ